วาจาสิทธิ์เพลิงนรกล้างบาง เอออ้าคุณเลือกสังหารอาคาราเลน พาเลสเลเยอร์ ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ อย่างสมบูรณ์ ได้รับค่าประสบการณ์ สิบสองล้านหนึ่งแสน สวัสดิ์สังคมประเภทนี้ปล่อยไว้ก็ไร้ค่า ไหนดูซิมีสมบัติอะไรบ้าง โอ้โห ไอเทมระดับตำนานอย่างนั้นเหรอ คำสาปต้องห้ามอย่างนั้นเหรอคำสาปต้องห้าม ขั้นที่หนึ่ง สายฟ้าหมื่นลูก หลังจากไล่คำสาปจะเกิดปรากฏการณ์ฟ้าดินประหลาด สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในรัศมีครอบคลุมด้วยสายฟ้าไร้สิ้นสุด ระดับตำนาน หินเรียกวิญญาณ วิญญาณหมาป่าจันทาธมิน สามารถอัญเชิญวิญญาณหมาป่าจันทาธมินขั้นที่หกจำนวนสองตัวมาช่วยในการต่อสู้ วิญญาณหมาป่าจันทาธมินเป็นที่รู้จักในนามทูตของเทพีแห่งธรรมชาติ เทพผู้คุ้มครองเผ่าเอลฟ์ระดับตำนาน คัมภีร์อาณาเขต การคุ้มครองจากวิญญาณอมตะแห่งธรรมชาติ ป้องกันการโจมตีของทักษะระดับเทิร์นหกได้เจ็ดครั้งโดยไม่แตกสลาย คำสาปต้องห้ามเป็นวิชาเวทมนต์ระดับสูงที่สุด ว่ากันว่าทำลายเมืองทั้งเมืองยังได้เลย แต่นักเวททั่วไปไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะใช้ ดังนั้นส่วนใหญ่ก็เลยเก็บไว้ในรูปแบบของคัมภีร์ ดีใจซะนะ ที่ขยะอย่างแกตายไปแล้วก็ยังมีประโยชน์นะ เออจะว่าไปแล้วพวกไม้คทาเสื้อคลุมอุปกรณ์เสริมของมันอย่างต่ำก็ระดับดาวประกายแน่ๆ ทำไมไม่มีร่วงสักชิ้นเลยนะ พอคิดๆดูแล้วเหมือนได้กำไร แต่จริงๆขาดทุนนี่นา แพ้อ้วนๆแบบนี้จะหาที่ไหนได้อีกล่ะเนี่ย เออเซ็งจังเลย จู่ๆก็หายไปซะงั้นเจ้ามังกรบ้า อย่าบอกนะว่าไปใส่เดี่ยวกับอาคาวอยู่น่ะ ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาจะทำยังไง เออ แล้วฉันจะเป็นห่วงอะไรเนี่ย บ้าไปแล้วไม่ใช่หรอก เราก็แค่ไม่อยากจะโดนเอลช่วยๆอย่างอาคาวมาทำให้แปดเปื้อนเท่านั้น เอออาเออนายไปไหนมาน่ะ แล้วอาคาวล่ะ
ฉันล่องหนไปลอบโจมตีมา มันโดนไฟเผาตายกลายเป็นซากฝุ่นไปแล้ว สบายใจเถอะ
กำจัดอาคาวไปแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันจำได้ว่าวิชาล่องหนมีแค่มังกรลุงที่ทำได้นี่นา ทำไมเจ้ามังกรดำนี่ก็ทำได้ล่ะ ชักจะงงไปใหญ่แล้ว แล้วนี่นายจะจ้องอะไรนักหนากันฮะ
ราชสกุลเผ่าเอลฟ์มีพลังเวทที่แข็งแกร่งมากไม่ใช่หรอ ทำไมเธอถึงไม่มีพลังเลยล่ะ
เพราะว่าฉันแบกรับคำสาปที่ราชายักษ์สาปเผ่าเอลฟ์ไว้ตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่ใช่แค่ผนึกพรสวรรค์พลังเวท แต่อายุขัยก็จะสั้นลงมากด้วย สมาชิกราชวงศ์เผ่าเอลฟ์ทุกรุ่นต้องมีคนหนึ่งที่เป็นเครื่องสังเวยแก่คำสาป ซึ่งรุ่นนี้ก็คือฉัน เพราะอย่างนี้แหละ ฉันก็เลยไม่ได้เป็นที่สนใจไม่ได้รับความสำคัญในราชวงศ์เลย น่าสงสารเหมือนกันแฮะ สมมติว่าเราไม่มีระบบทั้งชีวิตก็คงไม่คิดจะทำอะไรเลย ส่วนเจ้ามังกรดำนี่สักวันก็ต้องมีคนมาฆ่าตาย แล้วเธอก็ต้องตกไปเป็นของเล่นของผู้กล้าอย่างไอ้เวงอาคาว หรือไม่ก็ไอ้เหินอาชีพอื่นๆ จะบอกว่าเราเป็นผู้เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเธอก็ไม่เกินไปนั้นเนี่ย เออนายจะทำอะไรน่ะ ฉันก็ช่วยให้นายเอาชนะอาคาวแล้วไง ต่อให้เป็นมังกรก็ต้องรักษาคำพูดสิ เออไม่นะ ฉันยังไม่อยากตาย เออหา
ตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้ว ถึงจะอยู่ได้แค่ในอาณาเขตลับนี้ก็เถอะ
เออทำไมกันล่ะ
ก็แค่เพราะว่าฉันเป็นมังกรที่ดียังไงเล่า ทนอยู่ไปก่อนนะ อีกไม่นานเธอก็น่าจะได้เป็นอิสระอย่างแท้จริงแล้ว ทุกตนจงฟังคำสั่ง ไม่ว่าใครก็ตามห้ามแตะต้องหรือทำร้ายลิลิธเด็ดขาด น้อมรับบัญชาท่านแอร์ทอส
เออทำไมจู่ๆก็ดีกับฉันล่ะ นายต้องการอะไรกันแน่ แล้วอิสระที่แท้จริงที่นายว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ เอาหลับเฉยเลย ตัดการเชื่อมต่อไปแล้ว เราได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย ครั้งหน้าเวลาเจอกับทีมสำรวจลับคงมั่นใจขึ้นเยอะ คุณมีข้อความใหม่ หลินโยหยุนอย่างนั้นเหรอ เออนี่มันอะไรกันเนี่ย ติดไวรัสหรือยังไงกัน เก้าสิบเก้าบวก ข้อความยังไม่ได้อ่าน ซูหยางอยู่ไหน ทำไมถึงยังไม่ตอบเลย ฉันเป็นห่วงนะ หวังว่าครั้งหน้าจะไม่ปลีกตัวกระทันหันอีกนะ อย่างน้อยก็บอกกันสักคำสิ พรุ่งนี้ว่างไหมจ๊ะ พี่สาวจะพาไปช้อปปิ้ง หมดตัวก็ยอมเลย หวัดดี ฉันขอยืมตัวนายมาเป็นโมเดลวาดรูปหน่อยได้ไหม นุชอ๋อ ไม่สิ ไม่มีอะไร โมเดลปกติก็ได้น่ะ โห อบอุ่นจังเลยนะ จนฉันเสียวไปหมดเลย ตอบหลินโยหยุนไว้หน่อยดีกว่า เธอจะได้ช่วยบอกคนอื่น ซูหยาง ขอโทษด้วยนะ พอดีวันนี้ติดธุระด่วนเลยต้องรีบไป ไม่คิดว่าจะทำให้ทุกคนเป็นห่วงแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอก คนเรามีธุระของตัวเองที่ต้องจัดการกันทั้งนั้นแหละ ไว้คราวหน้ามีโอกาสมาเจอกันอีกนะ ขอบคุณสำหรับการร่วมมือในวันนี้ด้วย โห คึกคักกันดีจังเลยนะ นี่แหละสภาพกิลด์ที่ควรมี หลินโยหยุนเองก็เป็นคนดีใช้ได้ เข้ากันได้จัดการคนเป็น ดีกว่าสปิริตฮันที่ต้องชิงดีชิงเด่นเยอะ ณ วันต่อมา ซูหยางบังเอิญจังเลยนะ นายก็มา turn อาชีพเหมือนกันเหรอ เอิมใช่แล้ว แล้วเธอมา turn หนึ่งใช่ไหม เออใช่แล้ว ได้พวกพี่ๆช่วยนั่นแหละ ฉันก็เลยเลื่อนมาถึงระดับ ยี่สิบ ได้สักที เออได้ยินว่าเมื่อวานนี้นายไปอาณาเขตลับระดับเพชรกับพวกพี่โยหยุนมาเหรอ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ เอิมใช่แล้ว level up มาเป็นระดับ หกสิบ เลย วันนี้ก็เลยมารับภารกิจ turn สามน่ะ อ๋อจ้ะยินดีด้วยนะ นายเก่งจริงๆเลย แต่ว่าต่อจากนี้พวกเราก็อยู่กันคนละโลกโดยสิ้นเชิง แล้วเขาก็จะทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ เธอเองก็เก่งนะ ในฐานะอาชีพลับ เธอมีศักยภาพในการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่มากนะ ไม่แน่สักวันหนึ่งก็อาจจะนำหน้าฉันก็ได้นะ เออจริงเหรอ ฉันจะโกหกทำไมเล่า สู้เขาล่ะ ฉันจะรอวันที่เราได้สู้ร่วมกันนะ เอิมฉันจะพยายามสุดความสามารถเลย ทั้งที่เขาแข็งแกร่งมากขนาดนี้ยังอุตส่าห์ให้กำลังใจฉันอย่างอ่อนโยน ซูหยางเขายังคงเป็นซูหยางคนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ห้าดาวภารกิจ turn สาม ภารกิจเลื่อนระดับอาชีพนักรบเวท พิสูจน์ศักยภาพเวทและพลัง หนึ่ง เวท ผีกินคนในเคหะที่พังทลาย ข้อจำกัดภารกิจ บุกเดี่ยวกำจัดผีกินคน บอส เคหะที่พังทลาย ดันเจี้ยนแพลตินัมระดับ หกสิบ โดยไม่ใช้การสร้างความเสียหายทางกายภาพใดๆ สอง พลัง มังกรดินหินผา และเทือกเขาฮวงหลิง ข้อจำกัดภารกิจ บุกเดี่ยวสังหารมังกรดินหินผา บอสป่าระดับ หกสิบ โดยไม่ใช้การสร้างความเสียหายและทักษะโจมตีด้วยเวทใดๆ รางวัลภารกิจ อัปเกรดอาชีพนักรบเวท เป็นนักรบอำพรางวิญญาณเวท แต้มคุณสมบัติเฉพาะพลัง สามร้อย แต้ม แต้มคุณสมบัติเฉพาะจิตวิญญาณ สามร้อย แต้ม ทักษะอนุมัติ ยุทธอำพรางวิญญาณเวท ระดับตำนาน ภารกิจใหม่เริ่มหนักข้อขึ้นแล้วแฮะ ให้มาตั้งสองภารกิจในคราวเดียว แถมยังมีข้อจำกัดยุบยิบอีก ท่านผู้กล้าควรระวังให้ดีนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่อาจเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์สีแดงด้วย พระจันทร์สีแดงอย่างนั้นเหรอ มันคืออะไรกัน พระจันทร์สีแดงถือเป็นปรากฏการณ์พิเศษ ในช่วงเวลานั้นพวกสัตว์ป่ากับสัตว์ประหลาดในอาณาเขตลับจะดุร้ายกระหายเลือดมากขึ้น โดยเฉพาะดันเจี้ยนที่มีสัตว์ประหลาดประเภทวิญญาณเป็นหลัก อย่างเคหาสน์ที่พังทลายนี่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเลย การปรากฏของพระจันทร์สีแดงไม่มีกฎตายตัว มีแค่ข้อบ่งชี้บางอย่างที่เกิดขึ้นในเช้าตรู่ของวันนั้น พวกสมาชิกกิลด์จะมีการแปะป้ายประกาศเตือนกัน ยังไงก็ต้องระวังตัวไว้บ้างนะคะ เข้าใจแล้ว กับคนที่มีพลังของจริงเป็น turn สี่อย่างเรา มันจะอันตรายสักแค่ไหนกันเชียว เสียดายนะที่บอกเธอไม่ได้นะคงต้องปล่อยให้เป็นห่วงไปอย่างนั้น เคหาสน์ที่พังทลาย อาณาเขตลับระดับแพลทินัม ระดับที่แนะนำ หกสิบ ขึ้นไป ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นคฤหาสน์ของขุนนางชั้นสูง ที่มีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่า ขุนนางท่านนั้นถูกคำสาปกัดกินจนสติฟั่นเฟือง ไล่สังหารคนในคฤหาสน์ตายหมดในคืนเดียว สุดท้ายก็กลายเป็นวิญญาณกินคนน่าสยดสยอง ปักหลักอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของคฤหาสน์ สิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่คิดจะลองดีล้วนกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปของมัน
เฮ้กสงสัยจะดื่มเยอะไปถึงมาตื่นเอาป่านนี้ เออ หลังไม่ดีแล้วเว้ย ไอ้พระจันทร์สีแดงเนี่ยมาช้านะ มาเร็วกว่านี้ได้แต่ก็ไม่มา แต่เลือกมาวันที่ฉันเมาปิ้นแบบนี้ แต่บ้านผีสิงอย่างเคหะที่พังทลายนี้ก็ไม่ค่อยมีใครมาอยู่ละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกมั้ง เอิก มาตั้งข้าวไว้เราค่อยไปเมาต่อดีกว่า
อยู่ระหว่างการบุกโจมตีไม่สามารถดำเนินการได้
เออ แล้วไอ้ลูกหมาที่ไหนมันไม่รักตัวกลัวตาย ห้าวจะมาวันนี้เนี่ย เอิก
ก่อนหน้านี้ไม่นาน สังหารเด็กผีระดับ ห้าสิบหก ประสบการณ์ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง สังหารเด็กผีระดับ ห้าสิบห้า ประสบการณ์ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ฉันก็คิดไว้อยู่แล้วล่ะว่าไอ้พระจันทร์สีแดงเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย เหอ อะไรล่ะนั่น
เด็กผีข้างระดับ เจ็ดสิบ
เช็ดเข้ ผีกลายพันธุ์เหรอ อย่าบอกนะว่านี่คือผลลัพธ์ที่แท้จริงของพระจันทร์สีแดงน่ะ